ครั้งหนึ่งเราพบว่าคริสตันหนีเที่ยวกลางคืน โดยที่ออกไปโดยที่ไม่ได้บอกเราโอ้โหวันนั้นมันน่ากลัวมาก เชอรี่เนี่ยอยู่บนเตียงเนี่ยแล้วก็มองขึ้นมาแล้วก็พูดอย่างสุภาพมาเลย Mom leave me alone
ผมเองก็เนื่องจากว่าเราโตในเมืองไทยจนถึงวัยรุ่นแล้วก็ไปต่างประเทศนะก็เป็นตัวของตัวเองมากนะพอเรามีครอบครัวมีลูกเนี่ย ผมก็ อยากให้ลูกเนี่ย มีอิสระในการตัดสินใจเลือกที่จะเดินชีวิตแม้กระทั่งเลือกเชื่อพระเจ้า
เราอยากให้เขาเปิดอยู่ในโลกกว้างเห็นทุกอย่างพบกับทุกคนแต่ว่า มันก็เป็นปกติที่เด็กๆเหล่านี้ก็จะต้องมีมีความ มีความอยากที่จะ ไปหาสิ่งที่เขาไม่เคยเห็น ครั้งหนึ่งเราพบว่าคริสตันหนีเที่ยวกลางคืน โดยที่ออกไปโดยที่ไม่ได้บอกเราโอ้โหวันนั้นมันน่ากลัวมากเพราะว่ากลับเข้ามายังไงเดินเข้ามาในซอยยังไงซึ่งเด็ก สิบสาม สิบสี่ เองนะ เราก็เลยโอเค ลูกอยากเที่ยวใช่ไหมโอเคได้อย่างนั้นเอางี้เลย จะไปไหนบอกคุณพ่อเนี่ยจะพาไปจะจะที่ไหนอะไรไป แต่มีกติกากันนะ เที่ยงคืนต้องออกไปคอยเลยเที่ยงคืนปั๊บต้องออกฮัลโหล
พอไปรับ
daddy อยู่ข้างหน้าแล้วอะไรเงี้ยพอโตขึ้นมาหน่อยเขาก็บอกว่า Dad eleven o'clock เนี่ยเพื่อนเพิ่งมาเองแล้วพอเที่ยงคืนฉันออกแล้วทุกคนงงฉันมากเลยก็ยืดให้เป็นตีหนึ่งเป็นตีหนึ่งครึ่งอะไรเงี้ยแต่เราเราคิดว่า เราให้วัคซีนลูกไว้เพื่อลูก จะได้รู้ เพราะถ้าเรากดเขาไว้เนี่ย เมื่อเขาโตแล้วเขาเห็นเนี่ยมันจะแบบ มันจะเหมือนคุมไม่อยู่อ่ะมันเพราะเด็กพวกนี้วันหนึ่งจะต้องจากออกเราไปจะต้องไปเมืองนอกแน่นอนแล้วเราจะเก็บเขาไว้แล้วยังจะให้เป็น ครอบครัวคริสเตียนลูกคริสเตียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รวมกระทั่งการแต่งตัวอะไรทุกอย่างก็ค่อยเกลี่ยเขาให้อยู่ได้ทั้งโลกของเขาแล้วอยู่ได้ทั้งโลกของคริสเตียน นั้นความหนักใจเหล่านี้เนี่ยอยากให้คุณพ่อคุณแม่ที่ฟังเนี่ย ให้เปลี่ยนเป็น ว่าดูว่าความต้องการเขายังไงแล้วโลกกำลังจะไปในทิศทางไหน แล้วตอบสนองเขาด้วยการช่วยเหลือ ไปถึง การที่ยังอยู่ที่ไม่ได้จะถูกเพื่อนล้อว่าไม่เคยไปเลย แต่ว่าไปแต่ยังอยู่ในความปลอดภัย เราสอนเขาเรื่องการวางตัวเรื่องเรื่อง เพื่อนต่างเพศมาก จนเขาบอกว่าเขารู้แล้วเขาเข้าใจ เขาก็บอกว่าเขาอยากได้สามีเหมือน daddy อันถ้าอยากได้สามีเหมือน daddy อยู่ก็ค่อยๆเลือก
เขาเลือกนะ
แต่ถามว่าลูกเนี่ย
ทั้งสองคนเลยเขาจะเลือก
อืมถามว่าแบบวายไหมแบบว่าอืมอะไรนะเป็น เพราะว่าเขาเป็นเด็กนอก แต่ว่าเราเราก็ยังอยู่ใน track ที่เราไว้วางใจได้
เดี๋ยวนี้เขาไม่ไปเอาเขาไม่เอาเลยไม่สน่ใจเลยเขาบอกโอ้
ใช เดี๋ยวนี้
ทั้งสองคนน่ะ
เด็กสองคนบอกว่า น่าเบื่อ
พวกนั้น
ไร้สาระ
เป็นเด็กๆไปแล้ว
เรื่องเด็กๆอะไรเงี้ย
เด็กๆไปแล้ว การที่เราครอบ ก็จะไม่ใช้คำว่าไม่ดีครอบงำหมายว่า ระวังและไว้ระวัง
ตีกรอบ
ตีกรอบมากเกินไปเนี่ย ทำให้ เอ่อเวลาวันวันหนึ่งความจริงเกิดขึ้นเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลา แล้ว พบว่า สิ่งนี้เขาพบแล้วแล้วเขาไม่รู้จะรับมันยังไง แล้วเขาก็ไปกับสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือเพื่อนอะไรเอ่อกับสังคมที่เขาอยู่ นะ แล้วสิ่งเหล่านี้ เราก็จะไม่ได้รับ feedback ข้อมูลว่าเขาไปเจออะไรมาเขาไปทำอะไรมา ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆเอ่อยิ่งห่างกันไปเรื่อยๆเอ่อฉะนั้นเราต้องรักษา เอ่อระยะแต่ ให้มีสายใยที่มันอยู่ด้วยกันว่าเออยังไงเนี่ย ยังมีความรักความผูกพันอยู่แต่ระยะก็คือชีวิตของเขาเขาก็วันหนึ่งทุกคนก็จะต้องเติบโตรับผิดชอบในการตัดสินใจชีวิตของเขาเอง
อืมงั้น
ก็ มาก
indicator ที่เรายังเห็นว่าลูกเราเนี่ยยังอยู่ในทางของพระเจ้านะคะก็คือหนึ่งเขาห่วงใยเพื่อนที่เขารักแล้วก็พามาให้รู้จักพระเจ้า อันที่สองเนี่ยเมื่อช่วงที่เขาอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเราก็พยายามพาเขาไป explore โบสถ์นั้นโบสถ์นี้เนี่ยแต่เราให้เสรีภาพที่เขาตัดสินว่าเขาจะเอาที่ไหน
ไปโบสถ์ไหน
เขาบอกเขาชอบอันเนี้ย gathering คนที่เทศใส่เพราะเขาอยู่มาริบูใช่ไหมคนที่เทศใส่ใส่รองเท้าหนีบใส่กางเกงขาสั้นด้วยแล้วก็เทศ คือเราไม่มีอย่ามีกติกามากคุณพ่อคุณแม่อย่าเอามาตรฐานของตัวเองแล้วก็บอกว่าอันนี้ดีอันนี้ไม่ดีอันนี้ควรทำหรือไม่ควรทำสำหรับเราเราคิดว่าถ้าเขาอยากทำเราให้เขาทำแต่เราผู้ที่เป็นพ่อและแม่ ต้องให้เขาทำในวิถีของเราที่เราคิดว่าปลอดภัย
ในขอบเขตที่เราดูเห็นอยู่
แต่ว่าอย่าสกัดกั้นหรือว่าบังคับโดยเอามาตรฐานของเราคิดว่าอันนี้ผิดอันนี้ชั่วอย่าทำ เพราะว่า จริงๆแล้วเป็นผลเสียกับลูกมากกว่า
ความเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณคริสเตียนคือเรารู้ว่า สามารถแยกแยะสิ่งที่ดีกับสิ่งที่ไม่ดีฉะนั้นความเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณก็คือความที่เขารู้ว่าอันเนี้ย ไม่ใช่ อันนี้ใช่
อืมการที่จะให้ลูกเราเนี่ยปลอดภัยเนี่ย ต้องมีพระเจ้าในหัวใจของเขา เขาต้องรู้ว่าเขาเป็นใครแล้วก็ ให้เขารู้ว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่กับเขาเสมอ ดังนั้นเนี่ยคริสตาต้องพบกับพระเจ้าจริงๆนั้น จริงอยู่เขาตัดสินใจเชื่อพระเจ้าแล้วเขาไปโบสถ์เขานมัสการพระเจ้าหลายครั้งก็อธิษฐานเขาก็ร้องไห้ แต่ต้องนำพระเจ้าเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาให้ได้ และเราเนี่ยทำไม่ได้มันเสกไม่ได้นี่ของแบบนี้ จะทำยังไงดีนะ มีค่ายอันหนึ่ง ซึ่งเป็นค่ายที่เขารวม เด็กวัยรุ่นอินเตอร์ทั้งหมดไป เยรูซาเล็มไปอิสราเอล ถึงวันที่ไปส่งที่สนามบินปั๊บ เห็นพวกเด็กไทยเห็นอะไรไม่รู้จักเดินกลับมา I don't want to go บอกไม่ได้คริสตาอยู่ต้อง go <laughs> เราก็ถอยออกมาอุ้ยเขาถ่ายรูปหมู่อะไรก็ไม่ยอมถ่ายรูปเราก็ ใจไม่ดีคริสตาเอ้ยอะไรเงี้ย เสร็จก็ขึ้นเครื่องไป เราก็โอ้ยคริสตา เงียบไปเลยสามวันกริ๊งโทรศัพท์มาหน้าจอเป็นคริสตา แล้วก็ ฮัลโหล บอกว่าเขาพูดบอกว่า Mom thank you for let me come here พี่ตกใจมากเลยนะ เฮ้ยคริสตาเจออะไรอ่ะคริสตา เกิดอะไรขึ้นหรออะไรเงี้ยไหนเล่าให้แม่ฟังดิตอนแรกไม่อยากไปอ่ะอะไรเงี้ยบอกว่า Mom I ขึ้นไปที่หนึ่งนะ เอ่อเขาเรียกว่า Mount Carmel ที่นั่นน่ะมี ห้องอธิษฐานหนูรู้สึกบางอย่างที่ไม่เกิดขึ้นภายในหนูไปถามสตาฟฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นภายในจิตใจฉันแต่ฉันรู้สึก เป็นเวลาพิเศษมากแล้วพี่ที่นั่นบอกว่า you test the heaven นั่นแหละคือเวลาที่คริสต์ได้พบกับพระเจ้าจริงๆเข้ามาในหัวใจของเขาอันพระเจ้าเป็นจริงกับเขามากนี่แหละคือการ ฝังเรื่องของพระเจ้าไว้ในลูก และนั่นคือวัคซีนที่ดีที่สุด
คนเล็กก็เหมือนกันไปที่อิสราเอลด้วย
เตรียมไว้
อีกกลุ่มหนึ่ง ก็เขาก็พระเจ้าก็สัมผัสเขามากนะก็ตัดสินใจที่รับบัพติศมาด้วยตัวเขาเองแล้วเขาก็รู้ว่าเขาร้องเรียกหาความช่วยเหลือจากพระเจ้าได้เสมอ
ทุกครั้งที่มีปัญหาไม่เคยบอกว่าพ่อจะแก้แม่จะแก้แต่ว่า มาอธิษฐานด้วยกัน เสมอเพราะเนี่ย คำตอบของลูกสุดท้ายคือช่วยอธิษฐานให้หน่อย
ทุกวันนี้ทำอะไรบางอย่างต้องตัดสินใจจะเปลี่ยนงาน
เปลี่ยนงาน
เขาก็จะมาให้เราช่วยกันอธิษฐานนะ
อืม
แล้วอธิษฐานสำหรับ ก้าวต่อไปของชีวิตของเขา
อืม
บริษัทนี้เขาควรจะไปไหมที่เขาอยากจะทำ
อืม
เรื่องนี้ไม่ได้มันเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นจากอดีตที่ผ่านมาเราก็นำเขา
ทุกครั้งที่มาถามหาเนี่ย พี่ก็จะบอกเขาว่าอธิษฐานกัน อธิษฐานกันจริงๆลูกเราเนี่ยถ้ามองแล้วไม่ได้โฮลี่เป็นลูกแบบว่าอือหือ เดินอยู่อ่านพระคัมภีร์ต้องพระคำคล่องแคล่วไม่ใช่นะคะ แต่ลูกเราเมื่อมีปัญหาอธิษฐาน ซึ่งอันนี้ดีมากๆแล้วก็จนถึงทุกวันนี้ก็ยังบอกว่าเกิดอะไรขึ้นก็ช่วยอธิษฐานให้ไอหน่อย หรือไม่โทรมาจากไหนลูกอธิษฐานให้หน่อยอะไรเงี้ยซึ่ง ดีกว่าไปโบสถ์แต่เช้าหน้าหมื่นหมื่นไปโบสถ์ต้องพระคัมภีร์แต่ว่าจริงๆแล้วไม่รู้เป็นยังไงเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่า ดีจังเลยอะ เมื่อลูกเนี่ย ต้องการพระเจ้าเสมอเมื่อถึงวิกฤตการณ์ แล้วก็นี่เป็น indicator หนึ่งที่เรารู้ว่า เขายังคงพึ่งพาพระเจ้าในชีวิตของเขา อันนี้เป็น เหตุการณ์ที่ทำให้ต้องเราสองคนต้องกลับมานั่งคิด วันหนึ่งเนี่ยเราเปิดประตูเข้าไปเชอรี่ลูกคนเล็กเนี่ยอยู่ในห้องนอน เราก็เหมือนเดิมคุณแม่ เชอรี่เนี่ยอันนั้นยังเป็นอย่างนี้นะลูกอันนี้ต้องเก็บอันนี้เชอรี่ทำไมยังไม่ อาบน้ำอีกแล้วลูก เชอรี่เนี่ยอยู่บนเตียงเนี่ยแล้วก็มองขึ้นมาแล้วก็พูดอย่างสุภาพมาเลย Mom leave me alone พี่สะดุ้งเฮือกเลยนะพี่ อ๋ออ๋อโอเคโอเคเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาบอกคุณมนตรีบอก เฮ้ย ลูกบอกว่า leave me alone แต่ leave me alone แล้วยิ้มนะ แล้วก็ขำๆเราด้วยอ่ะออกแนวขำๆแม่แบบว่าโอ้โห คุณมนตรีบอกว่าเฮ้ยต้องคิดใหม่ละ เราเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย โลกของเราหยุดนิ่งแค่ตรงนี้ก็คือลูกของเราเราเคยเลี้ยงแบบนี้แบบนี้ แต่เขาเนี่ยไปโลกของเขาหมุนอยู่ตลอดเวลาเขาเปลี่ยนเขาถูกเปลี่ยนเขาถูกความคิด แต่เราอยากจะดึงเขากลับมาให้เหมือนกับที่เราเคยเขาเคยจากเราไป เราต้องเปลี่ยนใหม่จริงๆเราต้องมีหน้าที่เราต้องคิดใหม่ทำใหม่หมดเลยคือพ่อแม่ต้องปรับตัว ไม่ใช่เขาปรับตัว เนี่ยล่าสุดเนี้ย บอกคริสเชอรี่เดี๋ยวแม่จองที่นี่ไว้เดี๋ยวกินข้าว No I have my schedule ฉันมี schedule ของฉัน you จะต้องบอกก่อนนะเฮ้ยเรามอง
ต้องบุ๊ก
เฮ้ยต่อไปนี้กินข้าวกับลูกนี่ต้องบอกก่อนเหรอวะ
ต้องจอง
เงงอะไรเงี้ย
จองคิว
แต่ต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเขามีชีวิตของเขาแล้วเราต้องปรับตัวเพื่อว่าจะเกิดสันติสุขในบ้านและเพื่อที่จะทำให้ ชีวิต เดินไปข้างหน้าอย่างราบรื่น และเขาสุขเราสุข แล้วก็ เราก็โอเคถ้าอย่างนั้นเราต้องเปลี่ยนใหม่ อ่าแล้วก็เขามีชีวิตของเขาแล้วถ้าเราจะไปแทรกแซงเวลาของเขาก็ไปคุยบอกกันอะไรเงี้ยเราจะมี
เออ
family อ่า holiday ก็คุยกันว่าอยู่เมื่อไหร่ฉันเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ต้องวางแผนด้วยกัน แล้วเขาถึงจะไปแล้วเขาก็ enjoy
ก็ ฝากไว้ว่า
ฮะ
อย่า เขาโลกของเขาเปลี่ยน โลกของเขาเดินอยู่เสมอ โลกของเรากำลังหยุด เราคงสั่งเขามาเปลี่ยนตามเราไม่ได้ เราควรที่จะเปลี่ยนตามเขา ตอนนี้เราสองคน ถ้าลูกไม่ว่างปั๊บแต่เราอยากจะ holiday ก็ไปกันสองคน เราอยากจะดินเนอร์เราก็จองดินเนอร์กันสองคน แต่ถ้าถามว่าอิวอยากจะมาไหมอิวไม่มา ไม่ต้องโกรธ ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้อง upset ไม่มา ฉันกินสองคนอีกแล้วนี่
นัดคราวหน้าได้
เรา enjoy ของเรา แล้วก็มันมันก็มันก็ดีกันหมดอะอู้แต่ใช้เวลาปรับเยอะนะ เพราะมันก็ปีกว่านะ กว่าจะแม่กับพ่อจะปรับตัว เรามองกันสองคนบอกอ๋อ เราต้องปรับตัว
<laughs> เราแก่ไปแล้ว <laughs>
ค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีลูกที่นะคะ โตขึ้นแล้วที่เขาทำงานแล้วอะไรแล้วค่ะ
ชื่นใจนะครับที่ลูกรู้จักพระเจ้า และลูกมีประสบการณ์โดยตรงกับพระเจ้า พ่อแม่ไม่สามารถอยู่ดูแลปกป้องลูกได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พระเจ้าคือมรดกที่ล้ำค่าที่พ่อแม่อย่างเราจะให้ได้ ครอบครัวไหนต้องการให้ลูกรู้จักพระเจ้า อธิษฐานตามผมครับ ข้าแต่พระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาสำแดงพระองค์แก่ลูกๆทุกๆคน ให้เขาได้พบกับพระองค์ ให้เขาสัมผัสได้ว่าพระองค์คือพระเจ้าผู้เที่ยงแท้ ผู้ยิ่งใหญ่ที่สามารถช่วยเหลือชีวิตของเขาได้ อธิษฐานทูลขอสิ่งนี้ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน พระเจ้าได้ยินเสียงร้องในใจของคุณ หากคุณต้องการกำลังใจหรือคำอธิษฐาน สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง และฝากกดติดตามช่อง YouTube จากใจ Family และช่วยกันแชร์พระพรจากคลิปวิดีโอนี้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ